สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวรรณสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ สัปดาห์ที่แล้วโอ๊ตได้ทราบข้อมูลนะคะว่าประเทศไทยมีเรือโดยสารแบบใหม่ให้บริการ ไม่ใช่แค่ของใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีในบ้านเรามาก่อน ใหม่ถึงขนาดที่ว่าได้ฟังแล้ว อยากจะไปดูด้วยตาตัวเองเลยอะค่ะ เรือลำนี้ใช้ไฟฟ้าเร็ว รักโลก ราคาเบา แล้วติดแอร์ ตรงเวลาแบบรถไฟญี่ปุ่น พาเราออกนอกเมืองเข้ากลางเมืองแบบสบายสุดๆ โอ้โห ฟังแล้วชอบมาก ขอไปขึ้นหน่อยเฮ้อะ ไอเรามันพวกชอบลองของใหม่ซะด้วย <laughs> ตอนนี้นะคะ ขอให้ท่านนึกภาพการโดยสารทางเรือเอาไว้ในใจ รูปรสกลิ่นเสียงครบเลยนะคะ คิดเอาไว้ค่ะ แล้วท่านมาพบกับเรือลำนี้เลยค่ะ MINESmartFerry เป็นไงบ้างคะ เห็นแล้วว้าวเลยใช่ไหม แล้วก็ขอให้คนไทยภูมิใจได้เลยนะคะ ว่านี่เป็นเรือนวัตกรรมฝีมือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่สุขแบบไทยใจพอเพียง ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองให้ได้ วันนี้ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท esmarttransport จำกัด นาวาโทปริญญารักวาทิน พาพวกเราชมเรือด้วยตัวเองเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่ท่านบอกก็คือเรือลำนี้เน้นปลอดภัยนั่งแล้วสะดวกสบายเงียบตรงเวลาประหยัดพลังงาน รักษาสิ่งแวดล้อม ภายใต้โจทย์ของคนเมืองและการพัฒนาหลายด้านค่ะ
ลักษณะกายภาพของกรุงเทพมหานครเนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ ค่ะ
ตัดผ่านกรุงเทพกลางกรุงเทพเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
การที่แม่แม่น้ำตัดผ่านกลาง เมืองหลวงเนี่ย
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าความเจริญเนี่ยในการท่องเที่ยวท่านจะเห็นหลายประเทศเนี่ยพยายามที่จะเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงแม่น้ำเข้าด้วยกัน
อ๋อค่ะ
นะฮะแต่ในปัจจุบันเนี่ย เราเห็นว่าโหมดการขนส่งทางบกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี วี Bus
ค่ะ
ก็มีการพูดถึงกันบ่อยแล้วก็เริ่มมีเข้ามาใช้งาน ในส่วนของทางรถไฟฟ้านี่ก็ชัดเจนแล้ว
อ่าค่ะ
นะครับ สิบเอ็ดสายในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ในทางเรือเนี่ยการเปลี่ยนแปลงยังไม่เกิดขึ้นนะทางบริษัทเห็นว่าจุดนี้มันมีการเติบโตสูงขึ้นแน่นอนนะจากเดิมก่อนหน้าที่มีโควิดเนี่ย
ค่ะ
ผู้โดยสารอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน คนต่อวันเฉลี่ยนะครับ
อ่าฮะ
หลังจากที่เหตุการณ์ภาวะวิกฤตต่างๆของโรคระบาดลดเริ่มผ่อนคลายไป
อืม
อาจจะปลายปีหกสี่นี้หรือปีหกห้าเนี่ย
ค่ะ
การเติบโตผู้โดยสารน่าจะค่อยๆเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะฉะนั้นตรงนี้เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ การบริการในระดับขนส่งทางน้ำควรจะยกระดับมาตรฐานให้มากขึ้น
ใหม่มากๆก็คือเป็นเรือไฟฟ้า หมายความว่าเป็นเรือพลังงานไฟฟ้า ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นแหล่งพลังงาน ชาร์จหนึ่งรอบ วิ่งได้ แปดสิบ กิโลเมตร ไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน ไม่ปล่อยของเสียลงน้ำ แล้วก็จุคนได้ สองร้อยห้าสิบ คน เวลาแล่นเนี่ยนะคะ ก็แล่นด้วยความเร็วที่เป็นที่พึงพอใจของผู้โดยสารที่เดินทางในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ บางทีนั่งรถยังนานกว่าเลยอะ เพราะว่าจากท่านนทบุรีไปถึงท่าสาทรใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง สำคัญคือไปถึงที่หมายตรงเวลานี่แหละค่ะ
มีลักษณะของการบริหารเวลาด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะได้ไปสมมุติเราจะต้องไปขึ้นรถไฟเราก็จะได้ไปถึงเพื่อที่จะไปขึ้นรถขบวนนั้นได้ทัน
ใช่ครับคือคืออันเนี้ยมันเป็นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเวลาน่าจะประมาณปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับ
อันนี้ทำยังไงคะ อ๋อ
คือการการซิงค์ข้อมูลระหว่างการการจัด ตารางเวลาของเรือให้สอดคล้องกับขบวนของรถไฟฟ้าเนี่ยหรือจะเป็น อี วี Bus ก็ดีแต่ที่สำคัญก็คือว่ารถไฟฟ้าเองเขาก็มีลูกข้อมูลให้ผู้โดยสารแต่ละสถานีอยู่แล้วนะครับท่าเรือเนี่ยกรมเจ้าท่าก็จะยกระดับมาตรฐานของท่าเรือขึ้นมาเหมือนกันก็จะมีทั้ง
ค่ะค่ะ
จี พี เอส นะครับมีจอ แอล อี ดี แสดงผลที่ท่าเรือสามารถทราบเลยว่าเดี๋ยวจะมีเรือลำไหนเข้ามาอัตราค่าโดยสารเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีรถที่จะต่อตรงใกล้ๆกับท่าเรือมีรถอะไรสายอะไรบ้างอันนี้จะเป็นข้อมูลที่เป็น Big Data ที่กรมเจ้าท่ากำลังรวบรวมอยู่เหมือนกันฮะ
ยังมีอีกนะคะ ถ้าลงเรือไปแล้วให้สังเกตสองเรื่องไม่เหมือนเรืออื่นๆ ก็คือไม่โคลง เรือนี้เป็นเรือคาทามารานค่ะ เรือลำคู่ท้องเรือมีสองข้างจึงทรงตัวได้ดี อีกอย่างก็คือความเงียบ คุยกับท่านประธานนี่โอ๊ตไม่ต้องตะโกนคุยเหมือนอยู่บนเรือทั่วไปเลยนะคะ โอ๊ตคิดว่าเรือลำนี้ก็คือการนำรายละเอียดดีๆมาสร้างขึ้น แล้วก็โดดเด่นตรงที่เรือลำนี้เก็บได้ทุกรายละเอียดเลยค่ะ
ในการให้บริการเรือโดยสารเนี่ยสิ่งแรกที่ประชาชนทุกคนต้องการมากที่สุดเลยคือความปลอดภัยเรื่องของการจัดการนะครับการจัดการของระบบการเข้าเทียบท่าเทียบเรือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับนั้นทั้งหมดเนี่ยมีห้อง
อืม
control room นะครับที่สามารถที่จะมองภาพของเรือทุกลำในแม่น้ำเจ้าพระยาได้
อ๋อ
ในขณะให้บริการ
ดีเนาะโอ้
ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่นั่งมอนิเตอร์จอ แอล อี ดี เลยว่าขณะนี้เรือใช้ความเร็วมากเกินไปไหมที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย
อืม อ่าค่ะ
จะมีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่แต่ละจุด
ค่ะ
จะมาดูเลยว่าผู้โดยสารบนเรือมากเกินไปหรือเปล่าบนท่าเรือเนี่ยกรมเจ้าท่าก็จะมีมอนิเตอร์อยู่ว่าท่าเรือหนาแน่นเกินไปหรือเปล่า ทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เรามองก็คือว่าการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้
ค่ะ
ในการที่จะส่งผ่านข้อมูลให้กับประชาชน รวมถึงเรื่องของการ ลดปัญหาการใช้ เงินหรือเหรียญหรือการที่จะสัมผัสนะก็คือก็คือ cashless society นะครับก็คือใช้บัตรอย่างเดียวในการเดินทางมีการใช้แบตเตอรี่ซึ่งลดมลพิษ
ค่ะ
ไม่มีมลพิษไม่มีควัน
อ๋อ
นะครับไม่มีการปล่อยน้ำมันเครื่อง
น้ำมงน้ำมันอะไรจะเยอะหมดเลยเมื่อก่อน
ลงไปลงไปที่แม่น้ำนะครับเสียงก็เบากว่าเรือทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะค่ะ
เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทยนะครับในในแม่น้ำสายนี้ฮะ
ค่ะ
เรือนะครับที่เป็นอลูมิเนียมรูปแบบคาตามารานเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยต่อใช้กันมาอย่างพอสมควรแล้วนะครับและเป็นฝีมือของคนไทยทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือนวัตกรรมของเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเรื่องของสถานีชาร์จไฟ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นของบริษัท พลังงานบริสุทธิ์
ค่ะ
นะครับก็เป็นบริษัททั้ง เอ็ม เอ็ม อาร์ ก็คือ My Mobility ซึ่งเป็นคนทำ research เรื่องพวกนี้
ค่ะ
เราสามารถที่จะใช้แบตเตอรี่จำนวนถึง แปดร้อย กิโลวัตต์อาวเนี่ยติดตั้งภายในเรือ
ค่ะ
นะครับ แล้วสามารถที่จะชาร์จไฟให้เต็มได้ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาที
อ๋อ
นะครับซึ่งตัวนี้จะทำให้การบริการประชาชนในการเอานำเรือเข้าไปกลับไปชาร์จไฟและเข้าให้บริการต่อเนี่ยทำได้รวดเร็ว
อืม
แล้วก็เพียงพอ
ค่ะ
นะครับการกับการให้บริการทั้งหมด
สิ่งที่โอ๊ตประทับใจในฐานะคนไทยแล้วก็ในฐานะผู้โดยสารก็คือการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาโดยไม่ซ้ำร่องเดิม เป็นการบริการที่นึกถึงผู้ใช้บริการจริงๆ จะว่าเป็นต้นแบบก็คงไม่ผิดนักค่ะ
จากการที่เรา ทำแบบสอบถามประชาชนเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้มาก็คือว่าประชาชนต้องการอันแรกความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับสองมาตรฐานของเรือนะครับอันที่สามนี่คือการตรงต่อเวลา
อืม
นะครับอันที่สี่ที่เราให้แถมคือเราให้รับรู้ด้วยว่า ตรงต่อเวลาเนี่ยคือรู้ด้วยว่ามาเมื่อไหร่
ค่ะ
แล้วก็จะไปถึงอีกท่าหนึ่งเมื่อไหร่
อ๋ออ่าโอเค
นะครับ นั้นตรงนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องการ
อ่า
มาตรฐานทั้งหมดเนี่ยคงต้องครบในทั้งสี่แบบซึ่งเรือเรือลำนี้
อ๋อ
ในกลุ่มนี้มีครบหมด
ตอนที่ทำนี้ถือว่า ยากสนุกท้าทายเป็นอะไรบ้างคะท่านในความรู้สึกของของท่านที่เป็นผู้บริหารนะคะ
ผสมกันเลยนะครับคือ
<chuckles> ไม่รู้จะออกมาแบบไหน
ทั้งทั้งสนุกทั้งท้าทายตรงที่ว่า จะได้เห็นภาพความสมบูรณ์แบบของการเดินทาง จะได้เห็นภาพว่าเออเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับประชาชน
ค่ะ
ในการหลีกหลบอะไรหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด เป็นทางเลือกหนึ่งของประชาชนที่ เป็นการบริการที่มีมาตรฐานใกล้เคียงกับระบบขนส่งทางอื่นมีทั้งความมาตรฐานของตัวเรือเรื่องของการบริการเรื่องของข้อมูลข่าวสารนี่คือสิ่งที่ท้าทายมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็คิดว่าระบบขนส่งอื่นๆก็อยากที่จะ เป็น partner ในการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ไม่สามารถจะมีระบบขนส่งไหนอยู่ได้ตามลำพัง ทุกคนจะต้องเข้าไปเสริมกันเพราะเพื่อจะให้การเดินทางของประชาชนเขาสะดวกมากขึ้น
อ๋อ อ๋อ ท่านคะอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะถือว่าในวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นต้นแบบอย่างเช่นภูมิภาคหรือแม้แต่ว่าในระดับนานาชาติอย่างนี้ได้ไหม
เราหวังว่าอย่างนั้นเพราะว่าจากการที่หลายๆประเทศรัฐบาลกับทุกรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของเอ่อ clean energy
ค่ะ
เรื่องของ climate change นะครับ ถามว่าสิ่งต่างๆเนี่ยป้องกันได้ยังไงก็คือต้องเริ่มนับหนึ่งนะฮะ ถ้าทุกประเทศเริ่มนับหนึ่งพร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะเห็นภาพในอนาคตอีกสิบปีสิบห้าปีข้างหน้า คนในอนาคตก็จะได้เริ่มกลับมาได้เห็นบรรยากาศเหมือนเดิม
น่าดีใจนะคะที่ในอนาคตถ้าเป็นไปได้อาจจะได้เห็น MINESmartFerry ไปแล่นในคลองรังสิตด้วย โอ๊ตคงจะเล่าอะไรมากกว่านี้ไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมต้องไปลองนั่งเรือลำนี้เองค่ะ และถึงจะทราบเหตุผลที่ทั้งโอ๊ตและรายการสุขแบบไทยใจพอเพียง ประทับใจเรือลำนี้มาก บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่แค่ความแปลกใหม่ แต่เป็นความใส่ใจขั้นสุดในการให้บริการค่ะ ที่ทำให้ MINESmartFerry สมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้ พูดง่ายๆเลย ใครขึ้นใครก็รักค่ะ ฟังแล้วก็อย่าเชื่อโอ๊ตนะคะ ต้องไปลองด้วยตัวเอง ช่วงนี้ขึ้นฟรีจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ แล้วก็ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนจะไปจอดให้บริการต้นทางที่สถานีพระนั่งเกล้า เชื่อมต่อรถไฟสายสีม่วงค่ะ ไปมาแล้วก็อย่าลืมเอามาเล่าให้สุขแบบไทยใจพอเพียงฟังกันบ้างนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ